ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะ นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่17กันยายน68ลาวพัฒนาออก600 543ครับเลขล่างก็ออก05เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับเขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่17กันยายน2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด5กับ1เน้นที่5นะพี่น้องเนาะ ครับที่จริงแล้วชุดวิ่นปูมี43อยู่ที่พี่น้อง นะครับแต่ว่าปูบ43บ่จับจับตั้ง50นะพี่น้องเนาะ ครับเข้าตัวกลับได้พี่น้องเน้อเลขออก05เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นเข้า ทั้งบนทั้งล่างแตก3ตัวพร้อมนะพี่น้องเนาะ543นะครับ อ่ะมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ บน ล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 7 กับ 8ครับชุดวินพี่น้อง ระวัง5เก้าได้พี่น้องเด้อเก้าเป็น6นะครับเนาะระวัง6นำ ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง 70 71 72 74นะครับ 84 64 49 82นะครับ ครับปูเน้นให้นะพี่น้อง เน้นสี่หาง ครับเลขหลักร้อยนะพี่น้องเนอะโอ้เดี๋ยวเอาสามตัวกัน 9 7 0นะครับ 9 6 4 6 8 2นะครับ ครับกัน96 97นะครับ ครับหลักร้อย6กับ9นะครับ ฮะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หมุนอุ้ยนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิชัดเจนนี่เนาะพี่น้อง ครับปูเน้น70 71 72 84ได้พี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมก็จะเบิ่งก่อนได้อพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเลขออก แล้วปูคำนวณส่งมาให้เลยนะพี่น้องรูด7กับ8เน้นที่7นะพี่น้อง ครับชุดวิ่นกับ7 8 9 0 1 2ระวัง5กับ6นะพี่น้อง ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบจะลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นบอก กลับตัวด้วยว่าท่าน ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม